เนี่ยรีบนอนเมื่อวานมันศุกร์นะ จะมาหลับไว้ได้ยังไง ยายพลอย มาครับ มาครับเจ๊มาต่อไลฟ์ฝั่งคู่สามีบ้าง สวยพี่ไมค์ บีไลฟ์มาดามหมด <laughs> วันนี้ว่าหนึ่งเช้า อีกวันเลยไหมคะ น้องออขับรถเร็วไหมคะน้องมอ มิดตีนค่ะ ไม่ กลับไม่จริง นั่นไปกี่ชั่วโมงคะ ก็เยอะอยู่นะเพราะวันนี้ตื่นแบบเที่ยงหรือบ่ายโมงเนี่ยแหละ ระวังIGตัดนะคะคืออะไรอะ สวยแบบตะโกน CF ขนตาบ้าขนตาจริง ขนตาจริง
อ๋อ ระวังตัดก็เพราะว่าเพลงเดี๋ยวไปเปิด cover ก่อน
อ๋อ ระวัง วันนี้แต่งธีมสีอะไรอะพี่ไม้ วันนี้ฉันแบบสีนี้ ถ้าเปิด cover มันจะไม่ตัดจริงไหมทุกคน
ไม่ตัด
เพลงเข้าไลฟ์พี่ไม้ อ๋อ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นแบบว่าถ้าเป็น cover แล้ว
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮียวิงกูตากูวิงมากเลยอะ ก็
เออ พอถ่ายรูปมามันก็สวยไง
แป๊บนึงนะ
หัวใจคงจะโดนถ่านไฟรักเผาแหลกลาน
วันนี้สาวหวานเหรอ
ไม่เกรียมตายทั้งเป็น
นี่หวานหวานกู
ถ้าหากจะทิ้งกันไป
อ๋อ
ฉันยังนั่งรอวันนี้ฉันนั้นตายซะก่อน
อุ้ยคนออร้องเพลงอะ
วอน
หันนะ
อย่าเพิ่งไป
ขับไปเลยอย่ามอง
คงไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตาย
เพลงเนี้ยที่ร้องเพลงที่แคสอะ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อจริงเหรอร้องเพลงนี้เหรอ
แล้วก็ลืม เนื้อร้อง
เอ้ยไหนร้องให้ฟังหน่อย
เหงา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดนถ่านไฟลักเผาแหลกลานโดนไม่เกรียมตายทั้งเป็น จะทิ้งกันไป ฉันยังนักรอวันนี้ฉันนั้นตายซะก่อ เขินอะยิ้มอะไรมา
สวยเนาะ ตั้งสวยเนาะ เพราะอาคากีหนูชอบเขา ฟังต่อโอนมา20 บาทค่ะ ถ้าฟังต่อโอนตังมา20 บาทค่ะ ตุยเลย บอกหนูอยากเป็นผีในรถเบาะข้างหลังว่างสองที่นะคะ ข้างหลังว่างสองที่นะคะมาได้นะ ขอสิงร่างพี่ไม้หนึ่งวัน สิ้นแล้วหมอพร้อมมากค่ะ เดี๋ยวขอพอแล้ว แค่เสียงหายใจพี่เอาออกก็พอแล้วค่ะเลยเหรอ พี่ไม้ลองบ้างสิไม่เอา10 บาทค่ะตัวโหยังต้องต่ออีกเหรอ อ่ะตอนนี้ไม่เห็นห่างคิวแล้วนะคะตอนนี้คิวยาวมากถ้าจะต่อคิวออ อยากเป็นแม่ย่านางรถค่ะ หนูรักเขารักแบบตะโกน เขาบอกว่าร้อยกว่าคนนั่งเบียดกันไม่ได้อะเขาข้างหลังอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอถึงร้อยเลยเหรอ
ร้อยกว่าคนนั่งเบียดกันเหรอ พี่มาวันนี้มีไหมไม่มี เอามีอีกเหรอเมื่อวานอะไป save กันหรือยัง ถ้ารถเต็มขอเกาะล้อก็ได้นะไปเที่ยวและเจอกัน อ๋อโอเค แล้วมาบอกด้วยเป็นไง อันนี้ก็ cover เหรอ
อันนี้ไม่ cover ค่ะ หา cover ก่อน
เขียนหน้าแต่งหน้ากี่ชั่วโมงอุ้ยวันนี้แต่งไววันนี้รีบโบกมาก
หรอ
เอ้ยมึงวันนี้กูไวแล้วเว้ย
เลยเหรอ
เออ มันหล่อไวมากเลยอะ หนูเกาะที่ปัดน้ำฝนก็ได้ค่ะเลยเหรอ กิตเตอร์แบบตะโกน ว่า
อีก 400 เมตร ชิดซ้ายตรงทางแยกเพื่อขึ้นบนทางพิเศษศรีรัชขับตามป้ายบังโลดาวคะนอง แบงโกดาวคะนอง
วันนี้อยากเป็นพี่ไม้จ้า
ซ้ายตรงทางแยกเพื่อขึ้นบนทางพิเศษศรีรัช
ไออุ่นบอกว่าวันนี้อยากเป็นพี่ไม้ ไออุ่นข้างหลังว่างนะสองที่ แม่แจกมีไหม
ต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
เธอเอาลิงก์ YouTube แล้วเธอไปแคปเอาเองเลยไป มันแล้วแต่เพลงบางเพลงไม่ตัดนะคะอ๋อเหรอ อ่ะคือปังมากค่ะไม้แบบ คือแบบเดินไปแล้วเขาก็ต้องเห็นไงนึกออกปะ เบอร์นั้นเลย แอบเอาแอบเอาชาแนลใส่ถุงยังเอาน้องของขวัญนะน้องหมาใส่ถุงก่อน โอ้ยฝนจะตกไหมวะเนี่ย
เออว่ะ เลิศนะเนี่ยถ้าฝนตกอ่ะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเรือเป็นยังไง
อ๋ออยากเห็นพี่ไมค์ผมแดงจะมีโอกาสไหมคะ
แต่มันเรือใหญ่อ่ะ
เป็นสีแดงเป็นสีที่แบบไม่คิดว่าอยากทำเลย
แล้ววันแรกที่มาแคสทำสีอะไรนะ
สีม่วง มันเป็นสีแบบยาป้ายปากอะ
อ๋อ
เออ เนี่ยหวานๆนะครับเนี่ยใช่ คุณย่าไม่ให้พูดคำหยาบค่ะ คุณย่าไม่ให้ด่าค่ะพี่ไมค์รักนะคะปลอมมากไออุ่นเธอ สวยมากเลยนะคะพี่ไมค์ รองเท้าที่เอาไปใช้คุ้มยังคะยังเลยเพิ่งเนี่ยวันนี้ใส่มาแค่คู่เดียวเอง จริงๆหนูนั่งอยู่ในรถด้วยนะจะโอ้โห ขอจองที่นั่งข้างหลัง รับบัตรคิวค่ะรับบัตรคิว โทนเดียวกับเข็มขัดเลย ดูออกเลยเหรอว่าแต่งหน้า มึงเขาดูออกเลยเหรอวะ
บ้า
มันคือแบบว่าแบบ feel เพิ่งตื่นนอนนึกออกปะคือพยายามแต่งให้มันแบบ
เป็นแบบลุคนางเอกเพิ่งตื่นช่อง่สาม
ใช feel แบบ ธรรมชาติเลยอะนึกออกไหม คือรู้เลยเหรอว่าแบบแต่งหน้า
ออก2 ไปยัง
หนึ่งไม่กลับฟังเหรอคะไม่ค่ะ ไม่อยากได้สีชมพูหนูเก็บตังค์แล้วเออยังไม่ได้ทำเลยอะเดี๋ยวจะไปทำวันจันทร์นะ อาจจะไปทำวันจันทร์นะทุกคนคือยังไม่ได้ปิดร้านนะยังขายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวขอทำก่อน ยังไม่ได้ทำเลยตอนนี้จี้มาเยอะมากเลยอะแบบสั่งจี้มา อ๋อต้องเปลี่ยนไปขับรถไฟมันบอกว่าถ้าให้เอ้ยมันเขาบอกว่าถ้าให้ทุกคิวอ๋อต้องเปลี่ยนไปขับรถไฟแล้วค่ะ
รถไฟเลยเหรอคะ
เออ
มันมีถึงขนาดรถไฟเลยเหรอคะ
ก็คือต้องไปขับอันนั้นแล้วค่ะแล้วก็ขึ้นไปเลยค่ะกี่โบกี้ก็ว่ากันไป ข้างหลังเต็ม เขาบอกว่าถ้าข้างหลังเต็มไปนั่งในใจพี่ออแทนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะด้วย เออใครว่าฉันแต่งหน้านี่ธรรมชาติเลยเนาะ ถามพี่มาแจกบัตรคิวกี่โมงคะ ขำฉันลั่นบัตรคิวให้โอเออยู่ฉันไม่มีเวลาแจกบัตรคิวฉันเลย เพราะว่าโอเอยุ่งมากไม่มีเวลาแจกฉันต้องมานั่งแจกให้ แต่งแบบธรรมชาติใสๆรู้แบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแบบผู้ชายจับไม่ได้ว่าแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ แต่ได้กำไรสีดำอ่ะ เอาไปทำเองเดี๋ยวส่งไปให้แล้วนั่งร้อยเองเลยเลิศไหมคือแบบตอนแรกจะทวิตแล้วว่าแบบเออ ลูกค้าเอาไปทำเองได้ไหมคะ <laughs> ขี้เกียจทำแล้วลูกค้าเอาไปทำเองได้ไหมคะ
handmade ไงแบบ
เออปกติ แต่งหน้านอน
DIY ไง
เออ
feel แบบ DIY
เอาโทนสีอะไรบอกเดี๋ยวจัดไปให้แล้วก็ไปนั่งร้อยเอง
เออก็ดีนะแบบ
เออ
feel ครอบครัวอันนี้ได้นะมายมาลองมองมายลองโพสดูดิ
เออ เออ
ไอจะได้ขายได้เยอะกว่าด้วย
ใช้ทางออก2 4
อยากรับบัตรคิวแต่ออมเป็นลูกเขยกลัวบาป เขาบอกว่าถ้าเข้าไปอยู่ในใจอ่ะจะไม่เบียดเหรอคะ
เลี้ยวขวาขับต่อ
ในใจเยอะเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวซื้อที่ใหม่
เดี๋ยวซื้อที่ใหม่
เดี๋ยวซื้อหัวใจดวงใหม่
พอดีว่าในใจมันมีหลายห้อง
อุ้ย ใช่
เออเซตซอย DIY เพิ่มความภูมิใจในตัวเอง
เออใช่ป่ะมันจะได้รู้สึกว่าแบบ
เกลียดวะ เอ้ยชอบชื่อนี้เลยอะ
เฮ้ยฉันทำเองอะไรอย่างเงี้ย
เซตซอย DIY เพิ่มความภูมิใจในตัวเอง อ่ะไฟแดงแล้ว เอาเพลงที่ร้องได้ดิเราร้องให้ฟังหน่อย
ขอสีลุง เพลงเป็ด
เพลงเป็ดอะไรวะ
999ไปนะแม่คอง
สัตว์เลยแม่ง
นี่เซ็ตสร้อย DIY เพิ่มความภูมิใจเห็นป่ะต้องแล้วแหละ
เอากูลืมรัน ตานี่ฟิลเตอร์หรือแต่ง
พี่เอ๋ยทำให้ใจสั่น
อย่าใกล้มากฟิลเตอร์หลุดสั่นเลย
<laughs> อ๋อเหรอ
เออ
เห็นไหมเป็นไอเดียที่ดีนะคะ
เออ
ห้องน้ำหนูก็อยู่ได้ นี่
ไปนิดนึง
รัก รักมาแต่รักโอเอมากกว่า
เฮ้ย
ตลอดไป ก็จะนี้แค่ได้พบเธอ
เขาบอกอย่าใกล้ค่ะจะวูบแล้ว
เลี้ยวขวาขับต่อ
มึงอีก5 นาทีก็ถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวอีก5 นาทีก็จะลงแล้วนะทุกคน
เพราะว่าแบบเรือขึ้น5 โมงครึ่ง เรือ
อืม
วันสุดท้าย
อหอนี่คืออีเฮียหรือโอโห ฮะ กิตเตอร์พี่คือแบบ
ใช่
ไม่เดี๋ยวกูถือให้ดิ เออ
พี่มาอย่าลืมแท็กว่าเด็กเลนนะคะ
เตรียมไปสู่ขอ
มีคนอยากต่อแถวพี่ไม้เฮ้ย
สักหนึ่งบทเพลงไม่เอา
5 นาทีเท่ากับ
5 นาทีจริงๆเพราะว่าต้องลงจากรถ
นี่ใช้เน็ตอบตป่ะเนี่ย
บ้าเน็ตกูตายแล้วหัวใจวูบ
เจ้าของร้านโดนยึดกี่รอบแล้ว
เจ้าของเลยเออ ตลอด จองคิวถามพี่มาหน่อยค่ะวัสัน กำไรพี่ออสวยค่ะอีดอกใส่นานใส่นานมากค่ะไหนดูกำไรใส่นานมากค่ะ
ใส่ใหญ่ยากเพราะว่าต้องมีคนใส่ให้
แล้วปกติอ่ะใครใส่ให้นะ
ต้องมีคนใส่ให้
เอ้ยต้องมีคนใส่ให้วะ
ใส่คนเดียวไม่ได้
หมายถึงใส่อะไร
ใส่กำไล
อ๋อ
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยดูหน้ามาแบบใส่อะไร
อะไรที่ออกจากปากมันอะฉันคิดดีไม่ได้เลยเธอนึกออกปะ โอ้ยชอบใส่เหรอ
ชอบใส่
กำไร
กำไล
โอเค เขาบอกว่าพี่มาหนูซื้อค่าเน็ตให้ไหมคะ ไม่ไม่ไม่อันนี้ก็ใส่แบบจริงๆอ่ะออก็ชอบใส่เอ้ยจอจอเอ้ยออ อก็ชอบใส่ใส่กำไลไงใส่ยาก เออ แต่ว่าไม่เจ็บใช่ปะมึงกำไลอ่ะ เออ
ถ้าใส่แบบบ่อยๆมันจะไม่เจ็บเว้ย
อุ้ย
แต่ถ้าใส่แต่ว่าถ้าเกิดใส่ไม่บ่อยมันจะเจ็บเพราะว่ามันจะไม่มันไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่ที่ทิ่มไงแล้วมันทิ่มแขน
อ๋อ ตอนนั้นใส่กำไลอีกแล้ว
เดี๋ยว
ตอนนั้นใส่กันเออ
เดี๋ยวก็มีคอนแทคเลนส์เดี๋ยวก็มีกำไลเดี๋ยวก็โอ้
หัวจะปวดอีกแล้วไม่นี่ผมก็เมื่อแล้วเมื่อกี้ใครชมกำไลเนี่ยเป็นไงล่ะ5 โมงเองทำไมมืดจังเหมือนฝนจะตกเลยอะทุกคน
ใช่ฝนจะตก แถวเนี้ย
เหมือนแบบฝนจะตก คู่นี้สู้ชีวิตมาก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุรวงศ์ ถนนสุรวงศ์ แล้วเลี้ยวขวาที่แยกสุรวงศ์
ไฟแดง เอาอีกแล้วหน้ามืดตลอดไปใส่ เดี่ยวเลยค่ะรอบหน้าพี่มายอย่าอารมณ์จอคิดดีไม่ได้เลยเดินทางปลอดภัยนะคะค่ะ กดไลค์กดไลค์
โอ๊ย โอ๊ย
อยากเป็นซีใน Google ขับรถมือเดียวจะเท่ไปไหนคะคนแพรวๆเออใช่คือเอ๋เป็นคนที่แบบติดขับรถมือเดียวอะไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเป็นไหมแต่รู้สึกว่าแบบมันถนัดกว่า
นี่ ไม่รู้กูนั่งอย่างเดียว ขิดโอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวจะบอกไออุ่นแล้ว
เลี้ยวขวาที่แยกสุรวงศ์ไปยังถนนเจริญกรุงแล้วเลี้ยวซ้าย
รถติดไหมคะไม่ค่อยติดนะ เออไม่ติดไม่ติดเลยแหละ ใช่ไหมขับรถเป็นไม้ไม่เป็นเลย
เลี้ยวซ้ายและเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
นั่งเป็นอย่างเดียว
เต็มไปด้วยแสงไฟ
ถึงแล้วเหรอ
เออ
โอ้ยที่นี่เหรอ
ใด สายตา
อ๋อเขามีงาน
แต่ เธอ ดวงจันทร์ลงลอยและมอบความรักให้กัน
ใครๆก็โดนพี่บอกค่ะทุกคนเดี๋ยวจะลงแล้วนะจะถึงแล้ว
เราจอดรถก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคอุ๊ยจะลงแล้วโอเอ๋แบบไม่อยากให้ลงอ่ะ เขาบอกไลฟ์เพื่อนก็เหมือนไลฟ์เรา พี่โอเอ๋ขับรถนู่นนะขับเบนซ์นะแต่ไม่รู้ว่าเบนซ์อะไร ไม่เธอสวยนะวันนี้อ้าวแล้ววันอื่นหนูไม่สวยเหรอ ก็จะได้รัก
นี่ไง
อืม
เตรียมตัวกันละค่ะ เดี๋ยวจอดรถก่อน โอ้โหทุกคนก็คือ <laughs> แล้วดูพวกเราสองคน
แต่ส่วนใหญ่เขาจะขาวส้มกันอะไรเงี้ย ทำไมกูถือว่าส้มหรือกูเหลืองวะ
เต็มแล้วทำไงอะ เต็มเหรอคะ จอดตรงไหนได้บ้างอะคะ ต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ ต้องเลี้ยวต้องไปทางไหนอะคะเลี้ยวขวาเหรอ
ขึ้นลานจอดเลยนะครับผมจะขี่ตรงไปนี่เลยนะครับ
ขี่ตรงไม่นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับผมจะขี่ตรงไปนี่นะครับแล้วไปวนนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
สวยทุกวันแต่วันนี้สวยกว่าว่าอือหือ เขาบอกซื้อลานจอดรถเลยค่ะ หูทางชันมากอ่ะ
ทำไมรถมันแบบ แรงขนาดนั้นนะ
หนูชอบคลิปพี่มายนะคะ
ไปสิลูกพี่ ลูกพี่ไปเลยพี่
ขับรถจนสวยเลยงงว่ะ ถ้าแซงคิวหนึ่งพี่ออจะโดนหยิกหลังไหมคะ เออใช่ฉันไลฟ์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ยไม่จบเลยเนี่ย เขาบอกเพลงนี้พี่ออค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋ออันนี้มันเชิญชื่อจอดรถ
ดึกๆมาไลฟ์อีกไหมคะ น่าจะไม่แน่ใจไม่รู้อ่ะ ถ้าไม่ดึกมากก็ไลฟ์แต่ถ้าดึกมากก็คงไม่ไลฟ์ มีอยู่เท่า
จะลงยังไง
มีลิฟต์มั้ง
CEA คือ ไม่รู้หรอกว่าคืออะไร
เอาทำไมถึงอยากให้เล่นกับพี่เกดอ่ะ แบบเมื่อคืนไม่ดึกมากนะเที่ยงคืนครึ่งอะนะ พี่มายรับบทพยานรักรู้สึกยังไงบ้างคะ เออฉันเป็นพยานรักตลอดเลยเธอ
โอเค
ลงแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
ไม่เดินแล้วก็ไปไลฟ์ไปได้นะ
อ่ะงั้นมึงถือก่อน มึงจะเอาของแล้วอ่ะแป๊บนึงมันจะได้เอา
อ่ะถือให้ เอาเค้กไปแล้วก็กล่อง
โอเคไปเลยเหรอ
ไปแช่ไว้ที่ร้านไง
อ๋อเออวะ มึงกูต้องเอาอะไรบ้างเออเดี๋ยวคิวกูต้องถอดไอ้เหี้ยนี่ก่อน มีแมสมีอ๋อเป๋าตังค์ที่ไม่มีตังค์ แค่นี้ละมั้ง เอากล้องลงไหม
เอาไป
ใส่แมสก่อน ไอ้ตลับกูอยู่ไหนวะ ตลับหูฟังกูอะ
อยู่ข้างหลังปะ
ใช่เหรอกูยังไม่ได้โยนไปเลยนะ
ไม่รู้อ่ะ อุ๊ย ใจฉันก็มีแต่ว่าจะลงยังไง พี่เอสวยจะเหยียบขอบคุณค่ะ ตลกมากมันสีขาวกับสีเหลืองนะหนูใช่ไหม หนูถึงยังอะลูก
แล้วลงทางไหนอ๋อไอ้ที่นี่ห้องน้ำ
นี่หรือเปล่า
ทางหนีไฟเหรอ
ใช่
ไม่มีลิฟต์หรอ
นี่ไงทางออกเดี๋ยวต้องถ่ายเก็บไว้ก่อนลืมว่าอยู่ชั้นอะไรเดี๋ยวค่อยถ่ายหน้าลิฟต์ก็ได้ ทางออกขึ้นนั่นนี่นี่ตึ๊ดตึ๊ด
อุ้ย
อ๋อ มันเป็นอย่างซี
เอาใหม่
แต่โดนด่าด้วยสิ
อ๋อ คือไม่เข้ากัน
Going down. Doors closing.
อย่าลืมใส่แมสด้วยค่ะสาว แมสมึงหาแมสลูกแมสแมส
Doors opening.
จะลงแล้วบอกลงยังอ่ะ
Going up.
เดินไปอยู่นะนี่
อ๋อไปทาง
ยั่วยั่วบดบดมากเลยคุณหนูเอกวันนี้นะคะ เหมือนบอกไปทำงานเออใช่ นี่นะคะ ยั่วยั่วบดบดมากเลยคุณหนูเอกวันนี้
ต้องตอบด้วยนะว่าจอดตรงไหน
อะไรนะ
เขามองอะไรกันวะ
เขามองอะไรกันวะ
ไม่งงเขามองแล้วเขาก็แบบเดี๋ยวมึง
เออ
กูงง
เกลียดเขาว่าเขามองอะไรกันวะ
โอเค เดี๋ยวต้องจำว่า
เขาบอกว่าตายได้นะคะเขาบอกโอ้โหโซเซ็กซี่มาก
เห็นเหรอข้างหลัง
เออ
เลิศ
เราวอลไปทำงานกันค่ะ เราก็คือแบบไม่นัดกันแต่งตัวนึกออกปะเหมือนไปกันคนละที่อีกแล้ว
เฮ้ยลืมเค้กช่างมันเถอะมันคงไม่ละลายหรอกมันคงไม่ละลายหรอกมั้ง
เฮ้ย อ๋อเออใช่มันไม่ร้อน
มันไม่ร้อนเนาะ
ใช่
มันเย็นแล้วอะ
ไม่ใช่แค่ไอติมก็พอแล้ว แล้วนี่ชั่วโมงหนึ่งแล้วถึงกลับมาที่นี่เหรอ
อืม
เดี๋ยวลงแล้วนะทุกคน
เพราะมันต้องมีตรวจ ATK ด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
ยังคุยได้อยู่เดี๋ยวเราบอก คิดถึงทุกคนจังเลย ชุดพี่ไมค์ก็สวยชุดพี่ไมค์น่ารักกระต่ายคีมีโนโตคีนิกิโตนี่ช่วยเลือกชุดกับไมค์นะคะที่บ้านไมค์
เออก็เห็นว่ากูใส่ชุดวันนี้ก็ยังไม่แต่งธีมเดียวกันเนาะงง
<laughs>
โอ้หนาวอยู่นะ
เออใช่ไหมมันเหมือนฝนจะตกอยู่นะ
หนาว ลงแล้ว โอ๊ย ผมมันปิวอะลงเถอะ